วันนี้เป็นวันสำคัญ ของทุกๆท่านที่มารวมอยู่ในสถานที่นี้ แม้จะไม่มาที่นี่ก็ตามแต่ก็เป็นความสำคัญสำหรับทุกท่านที่ไม่ได้มา ได้แก่วันนี้ความตายของ ท่านอาจารย์เพียรได้ประกาศให้เราทั้งหลายได้ทราบว่าทุกท่าน จะเป็นแบบเดียวกันนี้ไม่มีแบบอื่น มา ทำหน้าที่แทน การเกิดกับการตายเป็นของคู่เคียงกัน เวลามีชีวิตอยู่ให้ พยายามสนใจในศีลในธรรมการรักษาตัวนั่นแหละ โดยธรรม เรียกว่าเป็นธรรมการรักษาตัวด้วยการกินเหล้าเมาสุรา สูบกัญชายาเมาอะไร มีผู้เมีย4 คน 5 คนไม่พออย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ ต้องปฏิบัติ เอาท่านผู้ล่วงลับไปนี้มาเป็นสักขีพยานว่าพวกเราทั้งหลาย ที่มาอยู่ที่นี่ทุกคนไม่มีเว้นแต่คนเดียวที่จะเล็ดลอดตาข่ายของพญามัจจุราชไปได้ต้องตายด้วยกันหมด เวลายังไม่ตายให้คิดอ่านตัวเองอ่านตัวเองนั่นแหละสำคัญมาก เอาอาศัยคนอื่นมาเป็นหินลับปัญญาเห็นเขาคนดีก็เอามาคิด คนชั่วก็เอามาคิดเพื่อดัดแปลงแก้ไขตน อย่างนี้เป็นความถูกต้องแล้วสุดท้ายของพวกเราทั้งหลายก็จะมาลงในจุดเดียวกันอย่างที่ ศพของ อาจารย์เพียรก็ประกาศอยู่แล้ววันนี้ อย่าได้พากันนอนใจ เวลามีชีวิตอยู่ก็ให้ทำประโยชน์ในทางที่ถูกที่ดีต่อตนเองและสังคม จะได้เป็นประโยชน์สังคมจะเป็นสุข